ายาง นิ่มกรีดง่าย หน้ายางไม่เป็นโรค ราเส้นดำหน้ายุบเปลือกแข็ง หรือ โรคต่างๆ ที่มีปัญหาทำให้ น้ำยางไม่ออกท่อน้ำท่ออาหาร ดีมากสมบูรณ์นะครับ ในการ วิธีใช้ง่ายๆเลยท่านผู้ชมใช้ ทาใช้พ่น และใช้ใส่ในน้ำกรดหรือผสมยาฆ่าหญ้าก็ได้ นะครับ ไม่มีผลเสียมีแต่ผลดี ใช้ประมาณ 15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับท่านผู้ชม หรือจะผสมในน้ำกรดก็คือ 25 ซีซีต่อ 1 ขวดนั่นเอง เนื่องจากโปรตีนอะมิโน RD251 มีความต่างจาก กรดอะมิโนทั่วไปในท้องตลาด เป็นรายแรกครับท่านผู้ชมและมีงานวิจัย มีประสิทธิภาพที่แตกต่าง ทำให้ ระบบ การลำเลียงอาหารหรือ การป้องกัน ต้านทานโรค ต่างๆมากมายนะครับในคุณสมบัติที่ ข้างฉลากนะครับที่เขียนไว้ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นถึง วันที่ 6 ตุลา 1 ลังแถม 1 ลังไปเลย 0808959244 0808959244 ID Line RD251 R เล็ก D เล็ก นะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวจะหมดโปรเร็วๆนี้นะครับวันที่ 6 ตุลา และจะเข้าสู่ราคาปกติ จะ ทำให้ ท่านเสียโอกาสไปนะครับรีบกันหน่อยสรุปง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ โปรตีนอะมิโน แตกต่างจากอะมิโนทั่วไป นะครับเนื่องจากอะมิโนทั่วไปเป็นเพียงอาหารเสริมให้พืชแค่เติมอาหารเท่านั้น แต่โปรตีนอะมิโน RD2551 เป็นทั้งอาหาร เป็นทั้งเครื่องช่วยหายใจของพืช ทั้งบำรุงทั้งเพิ่มออกซิเจน และเพิ่มภูมิต้านทาน ให้แก่ ต้นพืชของเรานะครับไม่ใช่ต้นยางพาราอย่างเดียว อาจจะรวมไปถึงต้นทุเรียน สร้างความดก ต้นยางพาราทำให้เนื้อยางดี ค่าถ่วงจำเพาะดีน้ำเลี้ยงน้อย นะครับ โอ้โหผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน